สวัสดีครับทุกท่านครับคารมครับมิซูลุงเจริญสุขุมวิทครับสำหรับคนที่มองหา สี่ ประตูเตี้ยแต่งซิ่งชุด S Sporty วิดีโอนี้พารีวิวแบบเต็มๆแน่นอนนะครับรถ Triton สี่ ประตูเตี้ยนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทในสีขาว และก็ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทในสีดำสีเทาดำและก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะฮะคันนี้แต่งซิ่งฮะแม็กขอบ สิบแปด ลายใบพัดมีจอ Android เบาะหนัง และก็ชุดแต่งซิ่ง S Sporty นั่นเองครับเดี๋ยวผมพารีวิวแบบละเอียดเลยว่าแต่งอะไรให้บ้างนะครับบอกเลยว่าสายซิ่งไม่ควรพลาดชมรีวิวแล้วกดติดตามหรือถ้าจะซื้อก็ซื้อที่ผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมพาดูครับว่าแต่งอะไรให้บ้างไปดูครับเริ่มจากด้านหน้านะครับรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะฮะก็เลยใส่โลโก้ฝากระโปรงเป็นสีดำให้เพราะลูกค้าอยากได้แบบดำๆเป็นโทนเดียวกันไปเลยนะครับเพิ่มความดุให้กับตัวรถก็เลยใส่เป็นโลโก้ฝากระโปรงไทรทันสปอร์ตสีดำเงาผมว่ามันก็ดูตัดๆสวยๆเหมือนกันเนาะผมว่าสวยนะแล้วก็ยังมีกระจังหน้าแดงดำนะฮะตัวนี้ชุด S Sporty ต้องเป็นกระจังหน้าแดงดำเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะแล้วก็คิ้วตัว C จากโรงงานเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะฮะตัวนี้ใส่เป็นคิ้วตัว C สีดำเงาให้ชุด S Sporty ก็เพิ่มความดำคันนี้ก็เทียบกับ Super Black นิดๆนะฮะแล้วก็ยังมีกระจังหน้านะครับด้านล่างนี่เป็นสีแดงตัดดำนะครับก็สวยชุด S Sporty แอบมีโลโก้ S Sporty เล็กๆตรงนี้นะครับเพิ่มความพรีเมียมให้กับชิ้นงานและก็ยืนยันว่าคันนี้แต่ง S Sporty แท้นั่นเองนะครับเดี๋ยวว่าดูด้านข้างว่ามีอะไรกันบ้างครับ มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ มิตซูบิชิ Triton สี่ประตูสีเทาดำคันนี้นะครับแต่ง S Sporty แล้วล้อแม็กนะครับสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับคันนี้เน้นบรรทุกแล้วก็เน้นซิ่งด้วยนะเพราะว่ายางก็จะสูงมานิดนึงเนาะบรรทุกได้ด้วยแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับชอบ สี่สิบ สี่สิบห้า ก็บอกผมได้แล้วกันถ้าชอบซิ่งซิ่งเลยก็แนะนำเป็น สี่สิบ ครับแต่งฟรีไม่บวกราคาขนาดยางเท่าไหร่ก็แจ้งผมได้เลยนะฮะน็อตล้อนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ยังมีคาลิเปอร์สีน้ำเงินมีให้ลูกค้าเลือกสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองชอบแบบไหนเลือกได้ไม่บวกตังค์เพิ่มนะฮะกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ครอบสีดำแล้วก็มีเส้นตัดสีแดงชุดของ S Sporty แบบนี้ จากโรงงานจะเป็นดำล้วนๆไปเลยนะฮะตัวนี้ครอบให้เพราะว่าเป็นของ S Sporty นั่นเองแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับของ S Sporty เพื่อยืนยันว่ารถเราแต่ง S Sporty นั่นเองด้านบนก็จะมีเป็นครอบเสาอากาศของ S Sporty ของโรงงานเนี่ยก็จะเป็นเสาขึ้นมาอย่างเดียวตัวนี้ครอบเนี่ยมีเส้นตัดสามเส้นให้ดูตรงนี้ด้วยเป็นของ S Sporty แท้ยืนยันนะครับแล้วก็ยังมีคิ้วกันศาสตร์แบบ สาม ดี มีส่วนเว้าส่วนโค้งให้ทั้งประตูทั้งสี่บานเลยสวยและก็ยังเรียบหรูด้วยนะฮะบ้านรองมือเปิดนะครับเป็นสีดำเงาเข้ากับด้ามดึงที่เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับมีตัวหนังสือ Triton ถูกพิมพ์นูนขึ้นมาบังตัวหนังสือสีแดงนะครับเวลาเราเช็ดไปใช้งานไปนานๆแล้วก็เช็ดเนี่ยไม่หลุดไม่ลอกนะครับเพราะว่าสีแดงๆเนี่ยมันถูกพิมพ์นูนขึ้นมาบังแล้วใช้งานคงทนถาวรและได้นานมากเลยครับเดี๋ยวผมพาดูข้างหลังว่าใส่อะไรให้บ้างบอกเลยว่าเกินห้ามใจตัดมาที่ด้านหลังนะครับผมสปอยเลอร์หลังตัวนี้เป็นสีดำเงาตัดกับสีรถที่เป็นเทาดำนะครับสวยเพราะว่ามันตัดกันมีความเป็นเอกลักษณ์ของ S Sporty แล้วก็ดูรู้ชัดเจนว่าคันนี้ติดสปอยเลอร์หลังผมว่าสวยมากนะครับผมสติกเกอร์ S Sporty ปกติตรงนี้จะเป็นคำว่า Triton ก็ติด S Sporty ให้เลยเพราะว่าคันนี้แต่ง S Sporty นั่นเองนะครับสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านมาที่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันของ S Sporty สวยครับมีเส้นตัดสีแดงให้รถสีเทาดำตัดกันแบบนี้สวยเกินห้ามใจจริงๆครับ แล้วเรามาดูภายในของ Mitsubishi Triton นะครับกว้างมากสะดวกสบายนะครับผมกระจกบานหน้าบานใหญ่มากทัศนวิสัยในการมองการขับเนี่ยค่อนข้างไกลและก็กว้างมากนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับผมใส่เป็นจอ Android ให้ด้วยนะครับสะดวกสบายแชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถเปิด YouTube ดูได้ที่หน้าจอเลย เข้าเกียร์ถอยก็จะโชว์กล้องหลังให้เราดูตรงนี้เลยนะครับกล้องมองภาพขณะถอยปลอดภัยนะครับซิ่งไม่พอต้องปลอดภัยด้วยนะฮะกระเถิบขึ้นมาด้านบนนะครับมีกล้องหน้าให้ด้วยนี่เป็นแบบติดแบบนี้นะครับ สาม เอ็ม อันนี้ยังไม่ติดนะเพราะว่ารถเพิ่งติดฟิล์มไปผมก็เลยจะยังไม่ติดนะครับไม่ใช่แบบตีนตุ๊กแกดูดๆนะครับอันนั้นนะมีโอกาสหลุดได้แต่อันนี้บอกเลยกาว สาม เอ็ม ยิ่งนานยิ่งแน่นยิ่งร้อนก็ยิ่งแน่นเหมือนกันนะครับคันนี้จากโรงงานเนี่ยเป็นเบาะผ้าผมใส่หนังดำด้ายแดงให้ด้วยนะฮะลูกค้าสามารถเลือกสีหนังเลือกสีได้ได้ด้วยว่าชอบแบบไหนอยากได้เบาะหนังแดงก็มีให้เช่นกันนะครับสามารถบอกได้เลยอยากแต่งแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อผมท้ายคลิปนะครับ และทั้งหมดนี้ของ Mitsubishi Triton สี่ประตูเตี้ยนะครับแต่งฟรีไม่บวกราคาครับลูกค้าท่านใดชอบรถ Mitsubishi Triton แบบแต่งซิ่งแบบนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ผมเซลล์คารมครับยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศครับหรือใครต้องการที่จะติดตามผมทาง Facebook หรือ YouTube นะครับพิมพ์ Mitsubishi เซลล์คารมเป็นภาษาไทยใน Facebook และ YouTube ก็จะพบเจอผมรีวิวรถรุ่นอื่นๆ Mitsubishi Triton สี่ประตูยกสูง สี่ประตูเตี้ยนะครับหรือพบปะการทำงานของผมใน Facebook นะครับเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของลูกค้างานบริการของผมดีเยี่ยมที่สุดใน Facebook แล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวรถรุ่นไหนนั้นค่อยไปดูกันอีกทีใน Facebook และ YouTube นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยบอกเลยว่าสวยเกินต้านเกินห้ามใจแน่นอนครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ